สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ ตอนนี้พี่เสืออยู่ที่ร้านไทยนิยมครามสวยนะฮะ ของแม่สวยสกลนครนะฮะ มาทำอะไรนะฮะวันนี้มีเรื่องที่ น่ายินดีนะฮะเกิดขึ้นนะฮะอยู่ที่นี่นะครับพี่เสือเลยรีบตามมานะฮะ ใครจำได้นะฮะพี่เสือพูดถึงต้นนี้นะสองรอบแล้วนะฮะ นี่นะนกน้อยเรียกทรัพย์นะครับ ต้นนกน้อยเรียกทรัพย์ที่ลุงพลเคยมารดน้ำเอาไว้นะครับ นี่นะครับน่ารักมากเลยน้องกำลังเติบโตนะฮะออก นี่นะนกน้อยนะเจ้านกน้อยนะเยอะมากเลยนะฮะ ว้าวสีทองด้วยตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวโฟกัสหน่อยนี่สวัสดีจ้าหนูชื่อนกน้อยเรียกทรัพย์จ้า เกิดอะไรขึ้นอ่ะอ๋อนะฮะ เป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์นะซึ่งปกติที่นี่นั้นจะเป็นถนนผ้าครามใช่ไหมครับก็จะมีชาวบ้านนะจากต่างอำเภอนะฮะมาออกบูธขายของขายสินค้านะครับ นะถ้าไม่ใช่เป็นช่วงโคนะฮะถ้าไม่เป็นช่วงพี่โคนะก็จะเต็มมาด้วยนะ ร้านค้านะเต็มไปหมดเลยนะก็จะมี ผ้าครามผ้าพื้นเมืองสินค้าหลายๆอย่างนะมาวางขายอยู่ที่นี่นะแต่จากนี้ตั้งแต่หลายเดือนแล้วนะฮะเป็นปีแล้วมั้งที่เป็น ที่ไม่มีตลาดนะฮะไม่มีตลาดที่ถนนพระครามแล้วนะฮะ เนื่องจาก การแพร่ระบาดที่รุนแรงนั่นเองนะฮะ ชาวบ้านก็เลยต้องมานะฝากนะร้านไทยนิยมครามสวยขายนะ โดยคุณแม่สวยก็จะไลฟ์นะไลฟ์สดนะขาย นะผ่านช่อง YouTube ของแม่สวยเองนะก็คือช่องไทยนิยมครามสวยนะฮะแม่สวยสกลนครนะ แล้วก็ นี่ฮะชาวบ้านก็จะมาขายในช่องแม่สวยนะซึ่งแม่สวยก็ เอาตรงๆนะ ทำไปด้วยก็ต้องการความช่วยเหลือนะต้องการ เป็นคนที่ชอบทำบุญเนาะนะฮะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือนะฮะ บางครั้งก็ไม่ได้บวกกำไรนะครับ คือแม่สวยก็เป็นเหมือน อะไรสะพานเชื่อมนะสะพานเชื่อมบุญนะฮะระหว่างชาวบ้านนะฮะ ไปหาลูกค้าที่รับชมนะอยู่ทั่วประเทศทั่วโลกช่วยกันสั่งซื้อมาเนาะนะฮะ สมมตินะฮะสมมตินะพี่เสือสมมติให้ฟังนะเล่าให้ฟังนะสมมติกางเกงตัวนี้นะครับ กางเกงตัวนี้นะฮะ แม่สวยไม่ใช่ชาวบ้านนะฮะชาวบ้านก็ขายอยู่ 1,000 บาทนะฮะ 1,000 บาทนะฮะ แม่สวยก็รับซื้อมาในราคา 1,000 บาทใช่ไหมนะฮะแม่สวยรับซื้อมานะจากชาวบ้านนะ 1,000 บาทแม่สวยก็จะมาขายสักประมาณ 1,100 บาทนะเท่านั้นนะครับ บวกแค่ตัวละ100นะบางครั้งก็บวก50 บาท ที่สำคัญคือส่งฟรีนะฮะ ส่งฟรีนะครับก็คือบางชิ้นไม่ได้บวกกำไรบางชิ้นบวก50 บาทบางชิ้นบวก50 บาท นะ บางชิ้นบวก50บางชิ้นบวก100นะฮะแต่อย่าลืมว่า นะฮะในราคาที่บวกนั้นแม่สวยจะส่งให้ฟรีนะครับ เป็นเหมือน ตัวกลางนะฮะเป็นตัวจักรสำคัญที่จะ ช่วยให้ชาวบ้านได้มีรายได้นะฮะทุกวันเสาร์อาทิตย์นะฮะแล้วก็จะมีชาวบ้านมาหาแม่สวยนะโดยเฉพาะนี่นะผ้า เยอะมากนะฮะเยอะมากเดี๋ยวพี่เสือพาไปดูจุดอื่นต่อนะ นี่นะโอ้ผืนนี้สวยมาก อันนี้เป็นผ้าผืนใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นผ้าผืนค่ะ
อ๋อ โอ้สีสวยๆก็มีเยอะเลยนะฮะ
ยกลำย้อมค่ะตัวนี้
เขาเรียกผ้าอะไรฮะ
เป็นผ้าฝ้ายค่ะ
อ๋อผ้าฝ้ายเหรอฮะ อันนี้ผืนหนึ่งมันประมาณกี่เมตรครับ
อันนี้มีอยู่6 เมตร
ก็คือขายเป็นเม็ด
ค่ะ
อันนี้ บ้านมาจากที่ไหนครับ
มาจากอากาศอำนวย
อำเภออากาศอำนวยนะฮะ
จ้ะอากาศอำนวย
โอ้
อันนี้ก็ยิ่งงามน่ะ
โอ้
มีแต่แนวงามๆเด้
งามจริงๆนี่เป็นแนวงามๆนะฮะ
มีแต่แนวงาม
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในทุกๆวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ
อืม
ดูสิครับ
ดูสินี่ นี่
ยายสมอใส่อะไรของใครเนี่ย
แม่สวยให้
จริงเหรอ
จริงค่ะแม่สวยให้ใหม่เอี่ยมเลยแกะป้ายออกเมื่อกี้
ว้า ว แม่สวยใจดีมากนะทุกคนดูสิฮะให้ยายสมอนนะฮะ
แม่สวยใจดีมาก แม่สวยแกะป้ายให้เลย ให้เลือกเอา
คือบางผืนแม่สวยบวกกำไร50 บาทถึง100 บาทนะฮะ
บางผืนก็ได้กำไร20 บาท
บางผืนก็ 20บาทอันนี้พูดตรงๆนะฮะไม่
สงสารชาวบ้าน
นับการส่งฟรีให้อีกนะฮะ นี่นะฮะ แพ็คของส่งฮะแพ็คของส่งนะครับ ทุกคน เห็นราคาหรือยังฮะ ผืนนี้นะที่พี่เสือไล่ฟังนะฮะ 1,000 บาทนะฮะเห็นไหมครับ ผืนนี้เป็นผ้าผืนไม่รู้กี่เม็ดนะฮะ 1,000 บาทนะฮะเห็นไหมครับชัดเจนนะฮะ 1,000 บาทนะฮะ อันนี้ก็ 1,000 บาทนะฮะ 1,000 บาทนะฮะ ราคานี้คือซื้อจากชาวบ้านก็อาจจะ ซื้อมา900นะ ขายต่อ 1,000 บาทนะฮะไหนจะค่าส่งอีกไม่ต่ำกว่า60 70 80นะฮะค่ากล่องอีกค่าน้ำมันอีกนะฮะ เบ็ดเสร็จแล้วเหลือกำไรผืนละ20 บาท30 บาท50 บาทนะฮะทุกคนนะครับ แล้วแม่สวยก็ยังมีบริการรับตัดอีกนะฮะเห็นไหมฮะทุกคนนะสวยงามมากนะฮะ อ่ะไปสู่เรื่องราวของเราจริงๆนะฮะว่าเรื่องที่น่ายินดีที่พี่เสือต้องมาที่นี่วันนี้นะเพราะอะไรนะฮะ อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ เจอตัวแล้วนะสวัสดีครับแม่สวย
เจอแล้วเหรอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่สวยนะคะไทยนิยมความสวยนะคะสกลนคร
นี่นะฮะ
เห็นหน้านิดหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ให้เปิดแมสใช่ไหมลูก เราก็ซ่อนความสวยไว้ในแมสดีกว่าไหมใช่ไหมลูก
ครับ
ก็วันนี้นะคะคุณแม่สวยไทยนิยมความสวยฝากช่องด้วยนะคะ
ครับ
เป็นลูกศิษย์ครูเสือนะ ลูก
มีเรื่องยินดีที่พี่เสือได้รับทราบข่าวมาเลยต้องรีบมานะฮะก็คือว่า
อ๋อ รีบมาแสดงความยินดีกับคุณแม่ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้คุณแม่
นี่ทุกคนเห็นแล้วนะฮะอยู่ในมือนะฮะ
ถือในมือ อันนี้คุณแม่ก็ไม่รู้มันคืออะไรนะ
<laughs>
วันนั้นเขาบอกว่า เห็นในคลิปของสมอนชาแนลว่าได้แบบนี้มา
อ่า
ถ้าเราได้แบบนี้มาเมื่อไหร่ปุ๊บนี่
อ่า
เราจะเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวใช่ไหมคะ
ครับผม
เราก็เลยโอ้ความมุ่งมั่นตั้งใจเราได้ตัวนี้มา
ครับ
อันนี้จริงเหรอแล้วทำยังไงต่อเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
<laughs> นะฮะสิ่งนี้ก็คือเรียกว่าพินนั่นเองนะผมนะฮะ
ใช่ไหมคะเรียกว่า PIN ใช่ไหมคะ
PIN นะฮะชื่อที่เป็นทางการของเขาคือ Google AdSense นั่นเองนะครับผม
อ๋อ Google AdSense
ซึ่งในนี้นะฮะก็จะมีรหัสนะฮะรหั
ยังไม่ได้เปิดเลย
ส <laughs> 6 ตัวนะฮะ
ค่ะ
ที่จะใช้กรอกเพื่อทำการลงทะเบียนนะฮะ แจ้งเข้าไปในระบบของ YouTube ว่า ฉันชื่อช่องนี้เจ้าของช่องนี้นะฮะเป็นผู้นะฮะถือสิทธิ์นะฮะเลขพินนี้ จะได้รับรายได้นะฮะอย่างเป็นทางการจาก
โอ้จะ
YouTube นะฮะ
โอ้
ซึ่งในนี้ก็จะมีกรอกนะฮะเล
อืม
ขบัญชีธนาคารลงไป
คุณแม่ยังไม่ได้เปิดดูเลย
ครับผมนะฮะเดี๋ยวพี่เสือจัดการให้นะฮะเพราะว่า
เพราะว่าพอมาถึงปุ๊บ เดี๋ยวครูเสือจัดการให้ใช่ไหมคะ
<laughs> นะฮะขั้นตอนก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 ขั้นตอนอยู่ในนี้นะฮะ
อ๋อ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวยังไงฝากครูดูแลด้วยให้ด้วยนะคะ
ครับผมแม่สวยเปิดช่องมานานหรือยัง
เปิดช่องมาประมาณ3 เดือน
3 เดือน
3 เดือน
4 เดือน
4 เดือน 4 เดือนค่ะไม่เกิน 4 เดือน
4 เดือนนะฮะ ครับผม
แต่ว่า แม่สวยมุ่งมั่นจังเลยนะคะ
ครับ
มุ่งมั่นเพราะว่าเห็นบอกว่า ถ้าสมมุติว่าเราต้องได้1,000 sub ใช่ไหมคะเขาเรียก 1,000 sub ใช่ไหม
ครับ 1,000 ซับ
1,000 sub เราถึงจะสามารถ
ไลฟ์สดได้
ไลฟ์สดได้เราก็เอ้ยทำยังไงเราจะได้1,000 sub นะเราก็ได้รับคำแนะนำจาก
ครับ
คุณป้าเนาะ
ครับ
คุณป้าคุณลุงเนาะ
ครับ
คุณป้าแล้วก็
ก็คือลุงพลกับป้าแตนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็ได้รับความแนะนำแล้วก็สมัยได้รับความแนะนำนะคะก็มีครูเสือนะคะมาช่วย ว่าเราต้องทำยังไงยังไงลงคลิปยังไงอะไรนะคะ
ครับ
ก็บางทีก็ ชิดก็เข้ามาให้คำปรึกษาด้วยนะเวลา
คือไม่ใช่แค่ช่องเสือพาไปอย่างเดียวเนาะก็ยังมีช่องอื่นๆอีกหลายช่องนะฮะ
ใช่ ที่เป็นรุ่นพี่นะเป็นยูทูบเบอร์
ชิดปากแปรเอ่ยช่องอื่นๆพี่ๆเอ่ยที่อยู่ที่กกอกนะฮะ
ใช่ใช่ ก็เข้ามาดูแลช่วยอยู่เรื่องช่อง
ครับ
YouTube เพราะว่า คุณแม่ไม่เป็นอะไรเลยคุณแม่ไม่เป็นอะไรเลยนะคะวันก่อนชิดแอปกระเป๋าไว้ชิดก็แวะมาดู
ครับ ครับ
ให้ว่าทำอย่างนี้ถูกไหมถูกไหมวันนี้ก็กราบขอบคุณนะคะยูทูบเบอร์รุ่นพี่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
ยูทูบเบอร์รุ่นพี่ก็ถือว่าเป็นครูทุกคนนะคะที่ให้คำแนะนำเนาะ วันก่อน ต้นอ้อนะคะต้นอ้อก็มาซื้อของ
ครับ ครับ
ก็มาแนะนำเหมือนกันนะคะก็เลยว่า
ครับผม
อาชีพเดียวกันส่วนมาก อาชีพอื่นเขาจะปิดบังนะเขาไม่ได้บอกนะ
ครับ
แต่อาชีพ YouTube เนี่ยก็รู้สึกว่ารุ่นพี่นะบอกกันทุกคนเลย
ครับ
รู้สึกว่า เป็นอาชีพที่ แบ่งปันเนาะ
ครับ
ถูกไหมเป็นอาชีพที่แบ่งปันก็ทำให้เราไม่ว่าคุณจะเป็นใครเป็นยังไงพอได้รับความรู้มาก็มาแบ่งปันรุ่นน้อง
ครับ ส่งต่อข้อมูลความรู้ที่มีอยู่ไปยัง
ให้รุ่นน้องให้รุ่นน้องให้รุ่น
เพื่อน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 ๆช่องใหม่ๆเอาง่ายๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยเรามามองว่าถ้าเป็นอาชีพอื่นนะคะ
ครับ
ก็จะสู้วัดผัดเหวี่ยงกัน
ครับ
ก็จะไม่แบ่งปัน
ครับ
สิ่งดีให้กัน แต่ว่า พอ เป็น YouTube เนาะก็จะมาแบ่งปันกันรู้สึกประทับใจนะคะ
ครับ คุณแม่สวยเปิดช่องรู้สึกตอนนั้นประมาณเดือนกุมภาใช่ไหมฮะ
รู้ ตอนนั้นเปิดช่องตอนที่ป้ามาซื้อของไปขายอ่ะ
อืม พี่เสือจำเดือนไม่ได้นะฮะ
จำได้ไม่ได้แต่ว่าป้ามาซื้อของไปขาย
ถ้าใครจำได้คือตั้งแต่ป้ามารับสินค้าจากร้านแม่สวยไปขายช่วงแรกๆอ่ะกุมภาหรือมีนาประมาณนี้นะฮะ
ใช่มันมารับสินค้าจากบ้าน ป้าไปขายก็เลย เพื่อนก็แนะนำว่าต้องเปิดช่อง
ครับ
YouTube ค่ะมันมารับของไปขายก็แนะนำให้เปิดช่อง
ครับ
YouTube ก็เลย ชิดเปิดให้ค่ะชิดเป็นคนเปิดให้
ครับ ครับ
ชิดเปิดให้ชิดมากับป้าก็เลยเปิดช่องให้
ครับ ครับ
แล้วก็ได้รับคำแนะนำจาก ยูทูบเบอร์รุ่นพี่เรื่อยมาเนาะก็ถือว่าโอเคค่ะถือว่าโอเค
ครับ จุดประสงค์ของแม่แต่แรกนั้นนะเปิดช่องเพื่อต้องการมีช่องทางในการเพื่อจะขายสินค้าออนไลน์เพิ่มเติมนะฮะ
ช่วยชาวบ้าน
ครับเพื่อช่วยชาวบ้านนะฮะ
ตอนนี้ชาวบ้านก็มานั่งเต็มเลยนะคะ
ใช่พี่เสือพาดูบรรยากาศรอบๆแล้วเมื่อกี้นะฮะ
นั่งเต็มเพื่อ อ๋อ เห็นชาวบ้านแล้วใช่ไหม
ทำไปทำมานะฮะคุณแม่ก็มีผู้ติดตามเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพอไลฟ์สดได้ปุ๊บก็ดีใจเนาะเริ่มขายของนะฮะช่วยชาวบ้านได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะนะฮะ
เราช่วยชาวบ้านได้เรื่อยๆนี่ชาวบ้านมาเต็มเลยนะคะ
ครับวันนี้ก็ชาวบ้านก็มาเต็มเลยนะฮะ
มานั่งรอไลฟ์สดเห็นแล้วเนาะเห็นไหม
ทำไปทำมาปรากฏว่าอ้าวมีผู้ติดตามเยอะขึ้น ครบ 4,000 ชั่วโมง นะฮะพอครบ 4,000 ชั่วโมงปุ๊บ
นี่คือชาวบ้านค่ะ
คุณแม่ก็เริ่มมีโฆษณาเริ่มมีรายได้นะฮะแล้วก็คือที่มาของ
อันนี้คือชาวบ้าน
พินนะฮะที่จะมา
อันนี้คือชาวบ้านนะคะ
ที่ได้รับวันนี้นั่นเอง
มารอที่จะ
ครับ
ให้เราไลฟ์สดในช่องของคุณแม่นะคะไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครวันนี้เราได้บุญในช่วยชาวบ้านนะคะในช่วยชาวบ้านเพราะว่าชาวบ้านไม่มีช่องทางที่จะ
ครับ ครับ ครับ
หารายได้ เลี้ยงชีพครอบครัวนะคุณแม่สวยก็เป็นส่วนกลางนะคะที่จะช่วยชาวบ้าน
ครับ เป็นสื่อกลาง
เป็นสื่อกลางนะคะเป็นสื่อกลางที่จะช่วยชาวบ้านให้มีรายได้
ครับ ครับผม
ประทังชีวิตช่วงโควิดนะคะ
ครับ
วันนี้ใครดูช่องแล้วก็ อยากสนับสนุนชาวบ้านก็เข้าไปในช่องคุณแม่เลยนะคะ
ครับผม
ไทยนิยมคำสวยแม่สวยสกลนครช่วยดันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณแม่ด้วยนะคะ
ครับ
ดูโฆษณาให้แม่ด้วยนะคะ
ครับผม
วันนี้ก็ ดีใจนะคะดีใจที่ได้นี่มา
ครับ
ดีใจที่ได้พินมานะคะ ที่ได้พินมานะคะ
ครับผม ก็ยินดีกับแม่สวยด้วยนะฮะที่วันนี้ถือว่าเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วนะฮะ
ค่ะ เป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม ยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆใช่ไหม ยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆดีใจใหญ่อะ ตัวน้อยๆแต่ใจใหญ่มากนะใจใหญ่มาก
ครับผม
เป็นคน ใจใหญ่มากขอบคุณนะคะ
ครับผม
ขอบคุณรุ่นพี่นะคะ ยูทูบเบอร์รุ่นพี่ไม่ว่า คนที่เปิดช่องให้หรือคนที่มาแนะนำสิ่งดีๆให้นะคะ
ครับ ครับผม
เราก็ไม่ลืมบุญคุณนะคะกราบขอบคุณนะคะที่ให้เรามีวันนี้ได้ไลฟ์สดได้ช่วยชาวบ้านได้ช่วยหลาย
ครับ ครับ
ๆ ครอบครัวที่มา
ครับ
พึ่ง ช่องเรานะคะ
ครับผม
ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ
ครับ อย่าลืมกระโดดไปกดติดตามให้กำลังใจกับช่อง แม่สวยนะชื่อช่อง
ไทยนิยมความสวยค่ะ
ครับผม
ไทยนิยมความสวย แม่สวยสกลนครนะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ
ครับผม
หน้าตาตลกตลกนะคะ สร้างให้คนมีรอยยิ้มนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ เรามีไลฟ์สด เรามีไลฟ์สดขายผักคามก็
ทุกวัน
วันไม่วันอังคาร
อ๋อ
วันอังคารวันพฤหัสวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะ
ครับ อังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์
ถูกต้องแต่ว่าถ้าไม่ใช่
ครับผมแล้วก็มีคลิปลงให้ดูเรื่อยๆครับ
แต่คลิปเนี่ยลงทุกวันค่ะลงคลิปได้ติดตามในคลิปได้
ครับผม
ขายถูกแน่นอนขายราคาผู้ผลิต
ใช่
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมนะยินดีกับแม่สวยนะอย่าลืมกดติดตามให้แม่สวยด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็พี่เสือก็จะมานะฮะมันเรียกว่ากรอกเนาะเอกสารนะฮะของ พินนะฮะให้แม่สวยนะเพื่อให้แม่สวยได้มีรายได้นะฮะเพิ่มเติมต่อไปนะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะฮะขอบคุณที่ช่วยดูโฆษณาให้นะครับ อย่าลืมนะฮะกดติดตามช่องด้วยนะครับผมนะแม่สวยนะฮะไทยนิยมความสวยแม่สวยสกลนครนะครับทุกท่าน